เบิ่งการจับปลาโดยกระซ้อนอีกพี่น้องครับเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับพี่น้องอยู่เทิงหน้าเขื่อนล่ะพี่น้องครับเบิ่งเขื่อนนี่ครับหมองนี้หมองนี้หมองปล่อยน้ำเด้ครับพี่น้องครับมันสิมีปลาตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับมาซ้ออยู่นี่ครับหมองน้ำไหลนี่พี่น้องพุ่นน่ะว้ายโอ้ยตัวบักใหญ่เลยครับปลากระโฮพี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> อุ้ยอุดมสมบูรณ์เนาะบ้านเพิ่นก็ได้เนาะอู้บอกว่าบ่ต้องเอาใส่แล้วบ่ต้องใส่ครับบ่ต้องใส่ใส่กระซ้อนอย่างเดียวใส่กระซ้อนอย่างเดียวไอ้ทองมีเราสิพาไปเบิ่ง การจับปลาโดยกระชอนครับพี่น้องครับยืนเพ่งเล่งครับยืนเพ่งเล่งเอาเพ่งเล่งมาบัดอุ้ยกำกึกมึกอยู่ครับพี่น้องครับมันมาซ้ออยู่น้ำไหลพี่น้องครับเบิ่งดูปุ่นน่ะอยู่ข้างเขื่อนครับข้างเขื่อนข้างหนองน้ำครับข้างหนองน้ำข้างคลองนะครับมองระบายน้ำเด้ครับมองนี่เนอตักจวกลงไปครับซ้อนขึ้นมาครับพี่น้องครับได้บ่ได้เอาได้บ่ได้เอาละเบิ่งกัน เอาละได้บ่ได้บ่ได้บ่เสียบจึ๊บ ได้บ่ครับโอ้ยได้มาแล้วพี่น้องโอ้ยได้มาแล้วครับผมโอ้ยว้ายได้อีหลีตัวละนะอุ้ยได้คักได้แน่ครับเอากระซ้อนนี่ซื้อกระตักได้บาดนี้ปลายังมาหลายกระดอกกระเดือแท้พี่น้องโอ้ยก็แม่นทางบ้านเบาชาตินี่แต่โคบโคบแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยคนก็สิหลายเต็มกึกมึกบ่ละบัดนะ <laughs> เอาแต่ว่าหม่องนี้บ่มีคนนะครับเพิ่นมาตักกระชอนนี่ไอ้ท้องมีผ้ามาปัดตักนี่นี่มาลักตักเอาเด้นะครับนี่ค่ะโอ้บ่บอกไผเด้มึงโอ้ยเพิ่นบ่บอกไผแล้วไม้นี่เนาะพูน่ะตักเอาตักเอาไม่ได้ตัวใหญ่พี่น้องครับตักเอาเชือที่สองนี่แห่งตัวใหญ่ครับเบิ่งนี่โอ้ยโพดโพดครับพี่น้องครับปูน่ะปลากาโฮครับพี่น้องปลากาโฮใหญ่โอ้ยตัวบักใหญ่ครับสามโลเด้อตัวนี้ด้วยตัวนี้สามโลพี่น้องตาปลากระโฮใหญ่ครับพี่น้องครับอุ้ยโพดโพดครับพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยโอ้ย ปวดโพดดอกบ้านเฮาสิมีบ่จังซี่เฮ้อแหล่งน้ำจังซี่ก็บ่มีแหน่คือบ้านเพิ่นเนี่ยครับพี่น้องครับมาจอบเบิ่งหมายที่สองครับเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับกับกระช่อนอันเดียวครับมาแล้วครับแนมแล้วครับแนมแล้วแนมแล้วนะครับมาเบิ่งกันครับพูนมันอยู่โซนกับกำกึ่งมึกอยู่ครับพี่น้องครับอยู่บัดนี้มาหมองตะลิ่งเลยนะครับบาดนี้อยู่ขอบเลยบัดนี้ครับขอบคลองเลยครับบาดนี้เอาหมองนั้นกับหมองน้ำออกแล้วครับพี่น้องเบิ่งแตกซัวซาซัวซาอยู่ครับพุ่นน่ะอุ้ยซ้อกันเต็มกำขึกมึกอยู่หัวเต็มน้ำอยู่ครับพี่น้องครับป่าอีหยังกระดอกกระเดือแท้พี่น้องป่านิ่นป่าในพุ่นน่ะอุ้ยเอาอีกแล้วครับพี่น้องอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียโทรมาข้าวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอ้ย ข่อยตักป่าอยู่จะเฝ้าหลายตักป่าอยู่ที่รักโอ้ยซ้ำนี่ละ